พวกเราดูนั่นสิ
ถึงคุณในโลกอนาคต ผมไม่รู้ว่าตอนที่คุณเปิดอ่านจะอยู่ในปีไหนแล้ว แต่ผมเขียนจดหมายฉบับนี้จากปัจจุบัน โลกที่ผมอยู่ร้อนระอุขึ้นทุกวัน ผมเป็นห่วงว่ามันจะส่งผลกระทบถึงยุคของพวกคุณ ผมรู้ว่าการแก้ไขเรื่องนี้ต้องใช้เวลา แต่ก็ไม่ยากที่เราจะเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราทำได้ ทำให้จุดเล็กๆของทุกคนรวมกันเป็นพลังการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันยากและซับซ้อนกว่าที่หนึ่งทางออกจะแก้ไขได้ทั้งหมด แต่เราเชื่อว่ามนุษย์และโลกจะเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันได้ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เราจะร่วมมือกัน ทำทุกวันให้อนาคตดีกว่าเดิม
ผมหวังว่าสิ่งที่ผมฝันจะเป็นจริงในโลกของคุณ